วันนี้ป้าอ๋อยมาทำก้อยเนื้อวัวขมๆค่ะ สับเนื้อวัวแล้วหั่นตับและผ้าขี้ริ้วค่ะ หั่นหอมแดงและต้นหอมผักชีค่ะ เตรียมดีวัวขมๆไว้ใส่ก้อยเนื้อค่ะ ใส่เพี้ยวัวต้มสุกค่ะ แล้วคนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ ใส่ตับและผ้าขี้ริ้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่เลือดสดๆค่ะ แล้วใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ดีวัวขมๆค่ะ สุดท้ายก็ใส่หอมแดงต้นหอมผักชี ขั้นตอนการทำก้อยขมแซ่บๆเป็นอันว่าเสร็จค่ะ